วันนี้นะคะเราจะมาทำท่ากายบริหารนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดข้อปวดไหล่เป็นวิธีการทำที่ง่ายๆเวลาเรานั่งทำงานนะคะแล้วเรารู้สึกปวดเราก็สามารถทำได้ทันทีเลยอย่างตอนนี้อ้อยนั่งทำงานอยู่นะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกเมื่อยนะคะก็จะทำยังไงเอามือวางอย่างนี้นะคะด้านไหนที่ปวดให้ใช้มือด้านนั้นนะคะสอดไปตรงนี้ นี่เป็นเก้าอี้นะคะนั่งตัวตรงเอาด้านที่ปวดสมมติว่าปวดด้านนี้อยู่นะคะเอาก็เอามือสอดเสร็จใช้มืออีกด้านหนึ่งดึงหัวอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปอย่างนี้นะคะนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมคะ แล้วกลับมาทำสัก10เซตนะคะเช้ากลางวันเย็นได้เลยไป ค่อยๆเปลี่ยนมาทำด้านนี้นะคะคือทำด้านละ10นะคะแล้วก็ค่อยผ่อนนะแล้วก็ไป นะคะเดี๋ยวทำท่าต่อไปนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการยืดในส่วนของต้นคอตรงนี้นะคะเวลาทำก็คือให้เอามืออย่างนี้นะคะก้มลงนั่งตัวตรงนะคะแล้วก็ก้มลงนับ1ถึง10เหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วค่อยเงยขึ้นทำ10เซตเหมือนกันนะคะ โอเคท่าต่อไปนะคะเป็นการบริหารในส่วนของสะบักด้านไหล่เหมือนกันนะคะจะเป็นส่วนคนที่ชอบปวดประจำอะเนาะคอบ่าไหล่สะบักนะคะเอาด้านที่ปวดก่อนวางแบบนี้แล้วด้านอีกด้านหนึ่งประกบแบบนี้นะคะเอี้ยวตัวไปอีกด้านหนึ่งนะคะไป นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆกลับมาไปค่ะ ทำสองข้างนะคะหรือจะทำข้างที่ปวดข้างเดียวก่อนก็ได้ค่ะวันนี้ก็ง่ายๆนะคะระหว่างทำงาน3ท่านะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดคอบ่าไหล่สะบักนะคะลองทำกันดูนะคะ